ครั้งแรกของประเทศไทยกับการเผยโฉม EQE 300 ซีดานคันนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปวันนี้ค่ะ Suanluang Autohaus จะพามารีวิวให้ชมกันค่ะ จุดเด่นของ EQE 300 ซีดานคันนี้ วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ได้ไกลถึง 651 กิโลเมตร วิ่งไปหัวหินโดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จกันเลยค่ะ และรู้ไหมคะ หากชาร์จด้วย DC เพียง 15 นาที สามารถวิ่งได้ถึง 250 กิโลเมตรเลยค่ะ เห็นว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้ แต่ทำความเร็วได้สูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับสนุกแบบนี้ ดีไซน์จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภายนอกจะเป็นชุดแต่ง Night Package โดดเด่นด้วยสีดำไฟหน้า LED High Performance พร้อมฟังก์ชัน Adaptive High Beam Assist กระจังหน้า Back Panel ล้อขนาด 20 นิ้วแบบ 5 Spoke Light Alloy ใหม่กับดีไซน์ Star Look แบบนี้ค่ะ ในส่วนท้ายรถจะเป็นไฟ LED ดีไซน์เกลียว 3 มิติ พร้อมแถบไฟดูล้ำสมัยมาก ๆ เลยค่ะ ในส่วนของภายในพวงมาลัยสปอร์ตหุ้มหนัง ช่องปรับอากาศสีเงินโครเมียม จอหน้าที่นั่งคนขับขนาด 12.3 นิ้ว เพิ่มสีสันด้วย Ambient Light Plus 64 เฉดสี เพลิดเพลินด้วยจอกลาง OLED ขนาด 12.8 นิ้ว คอนโซลตกแต่งด้วย Mercedes-Benz Pattern หรูหรามากนะคะ มาพร้อมที่ชาร์จ wireless ในส่วนของเบาะหลังคนขับ ถือว่าสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ ช่องเก็บของท้ายรถจุได้ถึง 430 ลิตร EQE 300 ซีดานคันนี้ยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกมากมาย มาพบกันในงาน StarFest Redefining Electric นะคะ งานมีถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยค่ะ